ปฏิบัติการปราบแก๊งสแกมเมอร์ในเมือง เค เค Park ที่เด็ดขาดรุนแรงของทางการเมียนมา สร้างแรงกดดันอย่างหนักจนแก๊งสแกมเมอร์ต้องหนีตาย แตกกระสานซ่านเซ็นออกจากเมือง เค เค Park หนึ่งในรังใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์ในเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมา หลายคนหอบข้าวของที่พอจะหยิบติดมือมาได้ เดินทางข้ามแม่น้ำเมยมายังฝั่งไทยอย่างทุลักทุเล หลังทางการเมียนมาเล่นใหญ่ใช้ยาแรง โดยการระเบิดตึกใน เค เค Park ไปหลายตึกในช่วงสองวันที่ผ่านมาประกายไฟสว่างวาบดวงใหญ่เสียงระเบิดดังกึกก้องที่มาพร้อมแรงสั่นสะเทือนข้ามมาถึงฝั่งไทย จากการใช้ระเบิดแรงสูงทำให้ชาวบ้านริมแม่น้ำเมยต่างกังวลและเฝ้าสังเกตการณ์ทุกคืน ครับผมอยู่บริเวณชายแดนแม่สอดนะครับ จากที่สังเกตการณ์มาตลอดทั้งวันสถานการณ์ภายในเมือง เค เค Park ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยังคงเงียบสงบความเคลื่อนไหวน้อยมาก แต่เหตุระเบิดเมื่อคืนนี้ถือว่ารุนแรงส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงฝั่งไทยเลยนะครับ คนที่เก็บภาพเหตุการณ์เมื่อคืนได้ได้มาเปิดใจให้กับทีมข่าวของเราได้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ พีเนตตี้ แอดมินเพจ Netty Love เมียนมา ซึ่งติดตามเรื่องราวในเมียนมาได้ถ่ายภาพการระเบิดใน เค เค Park ไว้ได้ และเล่าถึงปฏิบัติการครั้งนี้ว่ากองทัพเมียนมาได้ระเบิดตึกที่คาดว่าเป็นรังสแกมเมอร์ติดต่อกันมาสองวันแล้ว โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ถือเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ จนสามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดได้ชัดเจนแม้จะอยู่ฝั่งไทยก็ตาม โดยก่อนจะมีการระเบิดจะมีโดรนบินเข้ามา และมีเสียงนกหวีดดังยาวเป็นสัญญาณเตือน ก่อนจะเกิดการระเบิดขึ้น ทำให้มีโดมขนาดใหญ่ในเมือง เค เค Park เสียหายอย่างหนัก หลังคาที่เคยปกคลุมแน่นหนาหายวับไปกับตา เหลือเพียงโครงเหล็กเปล่าๆเท่านั้น